สวัสดีครับ พี่น้องสายล่าทุกท่านวันนี้พบผมต้นเอเว็บกันไทยแลนด์นะครับ วันนี้นะครับก็มีหน้าไม้ รุ่นตามใจช่าง <laughs> รุ่นตามใจช่างมานำเสนอนะครับ ตัวนี้คือผลิตจำนวนไม่มากนะครับอ้าวมาชมความเนียนกันก่อน ตัวนี้นะ ดูกรงไกนะครับคอนเซปต์คือสแตนเลสนะครับ ดูนะครับดูกรงไกอ่อนช้อยสวยงามนะครับล็อกกระบอก auto นะครับเต็มระบบเลยนะตัวนี้นะ ปีก super roller ของค่าย AF กันไทยแลนด์นะครับเป็น roller เปลือยนะครับตัวนี้นะตัวนี้ปีก55สำหรับ roller โดยเฉพาะนะครับ คัดปีกเป็นสแตนเลสสวยงามนะครับตัวนี้นะ รางฝังทองเหลืองอย่างดีนะตัวนี้เต็มระบบ เต็มระบบเลยนะครับคลาสสิกคลาสสิกเต็มระบบนะครับตัวนี้ผมทำออกมาไม่เยอะนะครับรุ่นตามใจช่างเนี่ยนะ ผมแค่ชอบนะครับมาก่อนอื่นเลยนะครับรายละเอียดก็คือ ตัวรางนะครับความยาว1.30 เมตรนะช่วงชัก หน้าไกล70ช่วงชักลูกดอกอยู่65นะทิ้งหน้าอยู่47เซน ทิ้งหน้าเกือบ50เลยนะครับแต่ถ้าวัดตรงเชือกเนี่ย50เซนเลยนะถ้าวัดกลางนี่คือทิ้งหน้า50เลยนะ สวยๆเลยนะครับแบบนี้เลย นะ อ่อนช้อยสวยงามนะครับ เล็งง่ายหลังอ่อนนะครับสวยๆแบบนี้นะครับ เรามีกันทั้งหมดตอนนี้มีทำมาแค่3ตัวนะครับไอ้รุ่นตามใจช่างเนี่ยนะ3ตัวนะครับทุกตัวสเปคเดียวนะครับคือทำตัวใครตัวมันเลยจะไม่สามารถสลับอะไรได้เลยนะตัวนี้เป็นปีกสีดำนะครับ roller สีแดงนะครับ ตัวต่อไป ตัวนี้ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะ ทุกอย่างเหมือนกันหมดไม้ประดู่แดงสวยๆเลยกรงไกสวยๆแบบนี้เลยนะ ปีกสีทอง roller สีม่วง roller สามารถเปลี่ยนสีได้นะครับ ปีกของผม55 roller โดยเฉพาะนะครับตัวนี้นะ ตัวนี้ จะเป็นปีกสีม่วงเป็นไม้สองสีตัวนี้เหมือนปืนสองกระบอกนะครับเหมือนปืนสองกระบอกยังไงนะครับมาชม ตัวนี้นะครับรางทองเหลืองอย่างดีไก safe นิ่มๆนะครับ safe นิ่มๆนะครับตัวนี้ปีกสีม่วง roller สีทอง roller ของผมจะเป็น roller ลูกปืนอย่างดีกระบอกที่แถมเป็นกระบอก auto แบบหมุนได้แบบนี้ นะครับคือจัดเต็มให้เลยนะจัดเต็มให้เลย มาดู roller ของเราเป็น super lean นะครับ เสา8มิลความแข็งแรงไม่ต้องสืบนะ roller ลูกปืนอย่างดีนะครับไม่ต้องกลัวพร้อมฝาปิด anodize สีสวยงามคือจัดเต็มเลยรุ่นตามใจช่างเนี่ยนะจัดเต็มเลยมาเดี๋ยวเราไปลอง test กัน ทั้ง3ตัวเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเตรียมตัวแป๊บหนึ่งนะเพราะว่า ชุดนี้จะค่อนข้างแต่งตัวนานนิดนึงนะครับไปเลยครับ เราจัด option มาให้เต็มๆเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับรุ่นตามใจช่างเลยนะ นี่นะครับ สวยๆเลยนะมา ช่วงชักที่คลังนี้อยู่65นะครับหน้าไกอยู่70นะ เรามาทดสอบกันระบบ roller ผ่านไหมนะครับตัวเต็มเป็นแบบนี้นะครับตัวเต็มนะ พร้อมนะครับ โอ้โห เอาเรื่องจ้ะเอาเรื่องจ้ะ เอาเรื่องจ้ะ โอ้ถือว่าใช้ได้เลยครับการ test ครั้งแรกถือว่าใช้ได้เลยเอาซูมเข้าไปใกล้ๆอยู่หัวแดงนิดนึงนะครับกับกลุ่มที่มีขนาดฝ่ามือนี่นะฝ่ามือเลยนะครับแค่นี้เองนะครับ นี่นะครับตัวนี้นะ take แรกถือว่าใช้ได้เลยการยิงครั้งแรกของผมเลยนะผมยังไม่รู้ทิศทางปืนกระบอกนี้เลยนะครับไปเดี๋ยวเราไปเจอกระบอกที่2กันครับตัวนี้ปีกสีดำนะครับตัวนี้นะ ไปตัวที่2ของเรานะครับตัวนี้เป็นปีกสีทอง นะ ปีกสีทองไม้เนื้อเต็มนะตัวนี้นะ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับมา การยิงครั้งแรกทุกตัวเลยนะครับ ผ่านเลยนะ นี่นะครับตัวเต็มเป็นแบบนี้นะครับตัวเต็มเป็นแบบนี้มา safe นิ่มๆนะครับลูกค้า ผมจัดระบบให้แบบแจ่มๆเลย โอ้มันเป็นที่มือคนแล้วถ้าอย่างนี้นะ ถ้าอย่างนี้นะมันเป็นที่มือคนแล้ว ปืนสองตัวยิงเข้าที่เดียวกันครับท่านผู้ชม ปืนสองตัวยิงเข้าที่เดียวกัน อันนี้มันเป็นที่มือผมแล้วมันเป็นที่ผมแล้วนะครับ ก็ถือว่าผ่านอยู่ดีนะครับเพราะ turn หัวแดงเลยนะครับผมเล็งกลางเป้าแดงเลยนะเมื่อกี้นะถือว่าผ่านนะครับกับเจ้าตัวนี้นะโอ้โห take เดียว take เดียวเลยถูกใจ ไปอีกตัวหนึ่งครับไม้สองสีป้าย ตัวที่3ของเรานะครับ นี่นะครับตัวนี้นะครับจะออกเป็นแนว หน้าไม้2ใน1เดียวก็คือด้านนี้ติดกับพีนะครับด้านนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลยนะครับก็สวยเหมือนกันนะครับตัวนี้นะ มา ดูซิเขาเข้าจุดกันไป 2ตัวละเหลือตัวเนี้ย จะเป็นยังไงแต่ถ้าเข้าที่เดิมอีกนี่ฮาเลยนะ <laughs> โอ้โหเป็นที่คนแล้ว <coughs> เป็นที่คนแล้วท่านผู้ชม มันเป็นที่คนแล้ว เห็นไหม นี่ โอ้โห นี่นะครับก็ถือว่าผ่านอยู่มันเป็นที่ผมละปืน3กระบอก หน้าไม้3ตัวนะวิธีเดียวกันหมดเลยนะครับอยู่ที่ผมละ อยู่ที่การเล็งของผมการเหนี่ยวไกของผมละกระตุกขึ้นอย่างเงี้ยแน่นอนเลยวิถีมาดีนะครับวิถีมาดีเลยนะนี่มาดู3ตัวอยู่ในนี้หมดเลยนะครับกับกลุ่มที่มีขนาดฝ่ามือปิดมิดแบบนี้นะถือว่าผ่านทุกตัวเลยทั้ง3ตัวเลย มาครับ ขอเทสอีกสักหนึ่งครั้ง คาใจ หน้าไม้3ตัว วิถีเดียวกันหมดเลยเป็นไปได้ยังไง มันต้อง เข้าน้องแดงบาหลีให้ได้ เข้าจุดกลางอยากจะรู้เฉยๆครับว่า วิถีมันตรงหรือว่ามือผมกันแน่ อ่ะมา พร้อมนะครับ โอ้โห ปืนนะแม่นเป็นที่หน้าไม้อะแม่นครับเป็นที่ผมเป็นที่คน ยิงครั้งที่4ก็เข้าอยู่ที่เดิมแบงค์ นี่ท่านผู้ชม <laughs> กลุ่มอยู่นี่หมดเลยนะครับปืน3ตัวเป็นไปได้ยังไงนะครับถือว่าวิถีดีมากนะครับอันนี้มันอยู่ที่ผมแล้วแหละอยู่ที่การเหนี่ยวไกของผมแล้วนะครับอย่างนี้นะอ่ะไปเจอที่โต๊ะครับไป ที่เทสให้ชมแล้วนะครับ ยิง4ครั้งกลุ่มอยู่ที่เดียวกันหมดเลย กลุ่มแบบเหรียญบาทเลยแบบสามตัวเนี้ย โอ้โหเป็นไปได้ยังไงนะครับ มาชมกันใกล้ๆรายละเอียดกันแบบรอบสุดท้ายเลยนะมีจำนวนจำกัดผมทำไหมไม่เยอะนะครับรุ่นตามใจช่างนะครับกำคอเดอะคลาสสิกนะครับตัวนี้เป็นกำคอเดอะคลาสสิกนะครับแต่ผมมาใส่ลังไม้นะครับฝังทองเหลืองอย่างดีนะครับไม้เราอาจจะมีรอยตะปูบ้างมีรอยอะไรบ้างนะครับเพราะว่ารางจะต้องเป็นไม้เก่าจริงๆถ้าไม้ไม่เก่าจริงยังผมรับประกันเลยว่าอนาคตมีผลแน่นอนแต่ของผมเนี่ยรางเนี่ยผมรับประกัน3เดือนจากวันที่รับของจากวันที่ลูกค้าตกลงซื้อผมรับประกัน3เดือนรางไม้นะครับสำหรับตัว เจ้าตัวนี้นะครับเจ้าตัวนี้นะโกงไกดูงาน สวยๆเลย นะ ขาเราก็บอกสแตนเลสนะครับล็อกปีกสแตนเลสอย่างดีสวยๆแบบนี้นะครับ โอ้โหออปชั่นเต็มขนาดนี้นะครับที่จัดมาให้นะครับ มีอยู่3ตัวนี้นะครับท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับในราคาตัวละ 4,000 890 บาท ส่งฟรีทุกกรณี จะปลายทางจะโอน อะไรก็ช่างนะครับ แถมยางเฉพาะของ roller นะครับ ยางเฉพาะ1คู่นะครับ ลูก 2 ดอกนะครับกระบอกสาย auto แบบนี้นะครับ ลูกค้าจะได้รับแบบนี้นะ ลูกค้าจะได้รับแบบนี้นะ หมุนนิ่มๆแบบนี้นะครับ 3 ตัวนี้นะครับ ตัวละ 4,890 บาทนะครับ ส่งฟรีนะครับ จะโอนจะปลายทางผมส่งให้ฟรีนะครับ ไปถึงพร้อมเล่นได้เลยนะครับ แถมแว่นตาให้อีก 1 อันนะเท่ๆเลยนะแว่นตาแต่แบบนี้นะครับ แต่ไม่ใช่เลนส์ประหลอดนะครับ จะเป็นเลนส์สีชา สีออโต้เลือกเอานะครับสำหรับ 3 รุ่นนี้นะครับไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ หน้าไม้ดีๆ หน้าไม้สวยๆนะครับ ต้อง AFF กันไทยแลนด์หรือว่าสนใจแบบนี้ แต่อยากได้ตรงสเปค สอบถามเข้ามาได้ สั่งเราเข้ามาได้ เราพร้อมผลิตให้ท่าน ถ้าอุปกรณ์เรามีเราผลิตให้ท่านได้ทันทีนะครับ ไงก็ฝากด้วยนะครับ ปืนดี ปืนสวย AFF กันไทยแลนด์นะครับ เอา ช้าอดนะครับ ตามใจช่าง รุ่นตามใจช่าง ช้าอดนะจ๊ะ มีอยู่3ตัวแค่นี้แหละ ไปละ bye bye